ซึ่ง เรามี ภารกิจหลักของเราก็คือ การส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมไมซ์ และ เรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจริงๆเราเรียกว่า mega event นะครับ งานอย่างเลอแทปเนี่ยที่เป็นงาน mega event นะครับมีผู้เข้าร่วม ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ โดยโดยหลักการของการสนับสนุน การให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ทีเซปเนี่ยได้เตรียมเตรียมเรื่องของการสนับสนุน แต่ทีเซปทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับ เรื่องของงบประมาณเป็นเรื่องที่ทางต้องพูดว่าทางรัฐบาลสนับสนุนนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลให้งบประมาณ ผ่านทางทีเซปมานะครับ แต่หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เรื่องของจังหวัดนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับหน่วยงานทททนะครับ แล้วก็ สมาคมต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ร่วมกันทำงานดังนั้นเนี่ย ตอนมาคัดเลือก ต้องเรียนว่า ทางทางเราเนี่ย